กราบสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกคน บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทย หรือว่าฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตู้คำปันสุขคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะหลังจากที่เฮาได้ไปอัปเดตอ่าทางเฮือนสาวบัวเนาะก็กลับมาแต่ทางเฮือนสาวบัวเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่ะก็ทางทีมงานเฮาก็ได้เดินทางมาหาน้องนุ่นเนาะพี่น้องเนาะหาน้องนุ่น ที่ตู้คำได้มาหาเพิ่นเมื่อวานนี้เนาะ เพิ่นก็ มีข่าวดีหรือว่ามีเซอร์ไพรส์เนาะทางตุสิทธิ์เพิ่นว่ามีเซอร์ไพรส์เนาะ เฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าสิเซอร์ไพรส์หยังเนาะพี่น้องเนาะกะสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะไปเบิ่ง อ่าว่าน้องนุ่นดีใจบ่ อาการเพิ่นสิดีใจแบบใดเนาะเจออ่างานเซอร์ไพรส์พี่น้องเอ้ย อ่ะกะก่อนเข้าไปกะตู้คำก็ฝากหน่อยเด้อเนาะอ่าฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ตู้คำแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้ตู้คำ อ่าเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็ทีมงานปันสุข อ่าได้มีคลิปใหม่ๆลงให้พ่อแม่พี่น้องนะครับชมกันพี่น้องเอ้ยกลับมาสามตู้คือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า แต่ว่ามาสามตู้ว่าน้องตัววี่มาก่อน <laughs> เพิ่นขี่รถจักรไปเมื่อเช้านี้เพิ่น อ่าตื่นไปเรียกนำบ่ทันเพราะว่าเพิ่น มื้ออ่าเมื่อคืนเพื่อนเพิ่นมีงานวันเกิด น้องสาวหล่าเพิ่นเนาะเพิ่นก็ อ่าก็แขกกับเพิ่นก็นอนดึกอยู่เมื่อคืนนี้เพิ่นก็ได้ทำให้ไปนำช้าเนาะกับทางแก้วต้องการเหล็กกับดินที่มาเฮือน สาวบัวก็มาเนาะ ก็เลยเข้าไปพี่น้องเลยอ่ะแต่โอเคเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ลมคือเก่าพี่น้องเลยลมแห้งแห้งเนาะบรรยากาศ อ่าก็ บ่แดด มันมืดครึ้มๆคือฝนตกพี่น้องเลยอีกอย่างเนาะแถวนี้มันก็โล่ง โล่งแห้งพี่น้องเลย บ่มีต้นไม้ต้นหยางบังเนาะก็ทำให้ อ่าลมนี่ผ่านสะดวกเลยพี่น้องเลย อ่ามันโล่งดีเนาะนี่พี่น้องอ่ะครับ อ่ะโอเคพี่น้องไปกะเข้าไปหาทางน้องนุ่นแล้วก็ทางทีมงานเฮาเลยเนาะ ทีมงานเฮาก็จักเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องโอ้ผู้ถ่ายเซลฟี่ก็มี <laughs> สบายดีโต้
เอ้า
อ่า
สบายดีทุก
พี่ขอยมายืนอยู่นี่เนาะวางร่มกระแสนี่
แม่แม่ขอสิเปิดกล้องอยู่นี่เด้อ
อ่ะโอเคเนาะ
โดยโดย
อ่าน้องตะบี้เห็นยังนั่น
เอ้า
สบายดี
โดยสบายดีไอ้ตุคำเปิดกำลังจีถ่าย
อ่า อู้เจ้าก็ถ่ายถ่ายคอยน้ำเน่
เจ้าไปถ่ายบ่มามา
เออเซลฟี่เนาะบรรยากาศพี่น้องเลย <laughs> อ่ะโอเคเนาะ
อยู่มันได้
เขาก็ให้ทางตัวซิ เปิดกล้องก่อนเนาะแล้วเข้าไปพร้อมกัน
โดยเดี๋ยวเข้าร่วมกันบัดเดียวเนาะ
เลยอ่ะขอคำสีเจ้ากล้องไว้ก่อน ไปเนาะพี่น้องเนาะ
เปิดอยู่โต๊ะเอา
อ่ะไปเปิดอยู่โต๊ะเอาเนาะ บรรยากาศตอนเข้าพี่น้อง เปิดอยู่โต๊ะเอาเพิ่นแบบ ตู้คำที่เปิดย่างเข้าไปเลยเนาะ เอา อ่ะ
เออ
มาแล้วพี่น้อง
อัดบ่ประตูนะ
บัตรมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นัดแล้วเนาะ ไปกลับไปไหน
สบายดี
สบายดี
สวัสดีน้องนุ่นเออ
สบายดี
น้องนนท์
โดย
สาวนุ่นบ่เออสาวนุ่น
โดย
เพราะว่าอายุน้อยน้อยกว่าบ่
แม่น
บ่ อ่าน้องนุ่นอ่ะเคยไอ้เคยเอิ้นน้องนุ่นมาทีแรกสาวนุ่นอายุจักปีน้องนุ่น
แม่
สาวสาว
แค่สาม
สาวสามถือว่าเป็นสาวเนาะ
คือว่าแม่น กำลังเริ่ม
เธอได้ค่ะสักปี
สาวนุ่น
สิบแปดสิบเก้า
โอ้แม่นดูเอื่อยเนาะเป็นเอื่อย
ก็เป็นเอื้อย
ไป เมื่ออื่นแน่เนาะไปเนาะ
แม่
ไปใช้ตู้ด้วยเนี่ย
ไปหาหมอ
เอาที่ว่าว่าเหมือนบ่
แม่นไปหาหมอ น้องนุ่นมีอ่า ที่ทำก็เป็น
เนาะ
มีอย่างที่ฝากบอก เอฟ ซี บ่ผู้ที่เพิ่นให้กำลังใจเขา คือมาถ่ายวันนี้ก็คนให้กำลังใจหลายเด้น้องนุ่น
โดย ก็ขอบใจ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงและให้กำลังใจ
ใจเพิ่นเนาะ
โดย
ไปก็มี มีพ่อมีแม่
โดย
ช่วงพาพ่อไปกวดนี่เนาะ เอา ก็บ่ให้เป็นอย่างไรเนาะพ่อก็ได้
โดย
คือว่ามื้อวานนี่มื้อมื้อนี้บ่พาน้องมันใหม่ไป เพิ่นไปฟ้อนบ่ไปหยัง
คืนนี้
เมื่อคืนนี้
วานนี้แม่น
เพิ่นฟ้อนกลางคืนบ่
แม่นตอนกลางคืน
อ๋อ อ้าว อันบัตร อัน
น้องทวี
แฟนน้องตัวบี้เด้ซะเพิ่น
ก่อนมื้อแลงมื้อที่สอง
กลางคืนคือกันบ่
แม่น แม่นกลางคืนคือกัน
เมื่อคืนนี่แม่นหลานน้อยเพิ่นฟ้อน
แม่นน่าจะ
แม่น
คนละสั้นเนาะบอกมาคนละสั้นคนละ
พวกอ่า โดย ออกโรงเรียนโรงเรียนเด็กน้อย
เด็กน้อยฟ้อนก่อน
อืม
ก่อนเนาะ
อืม
แต่มื้อคืนสุดท้ายมื้อนี้น่าจะอ่าผู้ใหญ่พร
อื
ฟ้อนแล้วก็เดินแบบ
ม
โดย
พ่อเพิ่นก็ยัง มันยังเจ็บยังเครื่องอยู่บ่แต่ละมื้อ
แม่น
กิน
แล้วไม่ได้กินยาไหมเนาะ ไม่ได้กินยาบรรเทาบ่
กินแต่ยาดีเจ็บเส้น
เอา กินยาจิบเช่น
กินกินถ่านั่นเชิงชาที่ว่าจะไปกวดนี่นะเนาะ
แม่น
เอาเอากินถ่าเนาะมื้ออื่นก็ไปแล้วมื้ออื่นก็
แม่
สิเพิ่นสิสิพาเพิ่นไปห้องหมอตะได้คลินิกตะได้
อันไปบ่อนเดียวกับแม่
มันเป็นนั่น ห้องหมอกระดูกบ่หรือว่าห้องหมอแบบใด
แม่นแบบเพิ่น มีอันนั้น ปัวกะโหลกนำกะโหลกทับเส้น
เป็นตัวครบเลย
อืม
อืม เนาะไปที่ที่เพิ่นสิ เอ็กซเรย์แล้วก็ส่องมึงได้เนาะน้ำมือใกล้นี่เด้เคยกวดเลยบ่ คุณหมอใกล้น้ำบ้านเรานี่
ยัง
ยังบ่เคยพาพ่อไป เพราะว่าเที่ยวไปมุกเรื่อยแล้วก็อยากพาพ่อไปบอนชุดเลยว่าซั่นเนาะ
แม่น
จังไหนเขาก็ได้ไปอยู่แล้ว
เพราะว่าทางพู้นก็ ทันสมัยกว่า
อืม อย่างเขาก็ไปพุ่นอยู่แล้วเนาะมีประมาณไปพุ่นอยู่แล้ว
แม่อีกอย่างน้องนุ่นก็ ไปพุ่นอยู่แล้วน้องนุ่นก็พอมีตัว ตลาดเฉลี่ยว่าซั่นเนาะบ่มีความรู้ กล้าไป กล้าหยังแล้วก็ ไปบ่มันสุดเนาะ
โดย
พากันกินข้าวเที่ยงแล้วบ่น้องนุ่น
กินแล้ว
อืม พากันได้หยังกินมื้อเที่ยง
ตำข้าวปุ้น
อ้ายยังบ่ได้กินเด้นี่
<laughs> ตั้งกระปุ้นเนาะ
แม่น เอ่อหลานๆเพิ่นก็อยู่เต็มเลยเนาะบ่ได้ไปโรงเรียนแล้วเนาะ
แม่น
วันเสาร์
วัน
แม่น
เด้มัน
เสาร์เด้ วันเสาร์เลยก็ อีกอย่างกับผักเนาะ
แม่น
วันซ่า
วันชาติของลาวพี่น้องในมื้อนี้เนาะอ่าเพื่อ เอฟ ซี ฟังไทยเพิ่นคือ บ่ฮู้เนาะ เพราะว่าเป็นวันชาติเด้วันที่สองธันวา
มันยืน
วันอ่า ปลด
ตั้ง
ปลดปล่อยบริษัทตั้ง
มันสั่ง
สั่ง
สั่งตั้ง
ตั้ง
ตั้ง
สั่งตั้งพรรคเนาะ
แม่น
สั่งตั้งก่อตั้ง
ก่อตั้งที่ว่าเขาปลดปล่อยได้เด้
อืม
ปลดปล่อยได้ ปลดปล่อยจากการที่เชิกเสียคากี้กันแหละพี่น้อยเนาะเออเอา
สงครามนะวะตุ
แม่น วันนี้สิถามน้องนุ่นน้องนุ่นเกี่ยวกับคือมาเมื่อคืนนี่เขาไปอ่านเบิ่งให้กาไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์เนาะ หลายคนก็คอมเมนต์ให้กำลังใจน้องนุ่นนะ แต่บางคนก็ อืม คอมเมนต์ว่า หลวงพี่อัน หลวงพี่แซมนี่นะดูว่าดรแซมนี่เพิ่นเป็นพระเด้อว่าจะไปเชื่อว่า <laughs> เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสอาวาส
อืม
เออ เลยสิคิดคำถามที่มาถามน้องนุ่นน้องนุ่นคิดว่า เป็นจังไดน้องนุ่นคิดว่าเพิ่นเป็นพระบ่หรือว่า
บ่แบบ เพิ่นบวช ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ซื่อ
ตอนเฮาล้มเพิ่นมันก็นุ่งเครื่องปกติเนาะ
ปกติ
เฮ็ดเวียกทำงานปกติ
แม่น
นั่งอยู่ในคอมในหยังเฮาแล้วเฮาล้มเพิ่นก็เห็นเนาะ
แม่น
นี่เลยเนาะบางคนก็อาจสิ คิดคิดหลายไปโพดเนาะ
โดย
คิดหลายโพดคิดหลายโพด กันเพิ่นเพิ่นไปเทียบว่าอันเลขากับแบบบ่ได้แม่นเลขาดอกเพิ่นเอิ้นหยังมักกะทายก
<laughs>
ไปเปรียบเทียบโอ้ยก่อนกันจริง
มักกะทายก
ก่อนก็แบบว่าบ้านเฮากับสังกะรีนะเนาะ
สังกะลี
สังกะรีวัดที่ว่าแบบว่า ซอย ซอยอันยาคูอยู่วัดอะนะ
โอ
เออเป็น้เงินเงิน
ผู้ที่ว่าได้ขาได้ข้าว
เงินที่ว่าฝากมาน้องนุ่นเงินทอดกฐินเพิ่นว่า
อืมอันนี้
ทอดกฐิน
อันนี้คือคอมเมนต์บอโต้นี่ฮะ
แม่น
โอ้
ไปกันนั่งหัวผู้เดียวค่อยค่อยกลับไปอ่านคลิปเมื่อวานนี่น้องนุ่นลองเข้าไปอ่านเด้อ
อืม
โดย
เนาะ ข่อยก็นั่งหัวผู้เดียวข่อยโอ้ยว่าเนาะแต่ว่าก็ก็ดีเนาะแต่ว่าแต่ว่าหากว่าเขาก็ต้อง ฟังเหตุฟังผลแล้วก็เบิ่งก่อนเนาะก็อย่าเพิ่ง ตีโพยตีพายไปอย่างไรเนาะเพราะว่าคือน้องนุ่นก็บ่ได้เสียหายมีหยังบ่ได้แบบว่าเออบ่ได้
แม่น
อ่า ยังบ่ได้ถึงขั้นว่า ต้องอยู่กินนำกันเนาะเพียงแต่ว่าเฮาลมมาคุยแต่ว่า เพิ่นเป็นห่วงเป็นใยเด้เพิ่น อ่าเอาเงินเอาคำให้น้องนุ่นไปห้องหมดห้องหมอ แต่ว่าทางอ้ายนี่ก็เชื่อว่าเพิ่นก็บ่ได้เป็น
เจ้าอาวาส
เจ้า <laughs>
<laughs>
เลขากับจักรี จักรีวัดบ่แม่นเนาะเขาบ่แม่นเด้อพี่น้องเขาบ่แม่นดอกเนาะ
โดย
อืม เพิ่นไปบวชทดแทนบุญคุณเนาะ
โดย
แต่ก็มีข้อความข้อความหนึ่งเบิ่งที่อ่านให้น้องนุ่นแล้วก็ เอฟ ซี โดยฟังนำกันเนาะน้องก็มีปลดปลดล็อกมาเนาะเปิดแสงไฟขึ้นเนาะ
อืม
ให้สิอ่านให้ฟังนำกันเลย เป็นข้อความที่ว่า อ่า ทางเลขาเพิ่นได้ส่งมาให้
ให้อ่านบ่ตุ
ให้อ่านแล้วก็สิชี้แจงให้หลายๆคนอ่า
อ่า
ได้ฟังนำกันเนาะ นั่งอ่านอยู่นี่ก็ได้บ่เนาะ
ฟังกันก็ได้ แล้วแต่เจ้า
นั่งอ่านอยู่นี่ก็ได้พี่น้อง
อ่าอ่านข้อความ
เพิ่นส่งมา ยาวเลยเป็นฝากส่งมาเนี่ย เนาะ
อืมอืม
อืมส่งมายาวเลย แล้วก็น้องนุ่นนะ กับพังนำกันเลยเนาะเอาเพิ่นอ่านมาเด้อพี่น้อง
โดย
เพิ่นน่ะเพิ่นเขียนมาปุ๊บ ขอบคุณมากๆอ่าในความเป็นห่วง ผมและเลขา อันนี้อาจสิแม่นนะคำเขียนของ
พระ
ดรแซมเพิ่นเนาะของพระแซมเพิ่น
อ่าแม่น
ขอบคุณมากๆในความเป็นห่วง อ่าผมและเลขาเพิ่นว่าเนาะสำหรับบางคนนะนะผู้เป็นห่วง
อ่า
ผมไม่ได้เป็นพระ แต่เป็นพนักงาน อ่าบริษัท ของท่าน ซึ่งได้ลงทุน ซึ่งได้อ่าซึ่งได้ทุน ท่าน ในการเรียน ปริญญาโท อยู่ที่ มหิดล ผมขอชี้แจงเพื่อความเข้าใจตรงกันว่า อ๋ออันนี้มันเลขาเพิ่นชี้แจงเนาะ
โดย
โดย
เพิ่นนี่อ่าเลขาเพิ่นนี่ เรียนปริญญาโทได้ทุนจากดรแซมหรือว่าหลวงพี่แซมเพิ่นนี่เป็นคนอ่าเพิ่นเป็นคนสงสารคนและเพิ่นซอยเลขาเพิ่นนี่เอาทุนให้เรียนก่อนโลด
โอ้ อื
เรียนปริญญาโท
ม โดย
เนาะอ่าเพิ่นเรียนปริญญาโทอยู่มหิดลเนาะ ผมขอชี้แจงเพื่อความเข้าใจตรงกันว่า เจ้านายผมจบปริญญาเอก จบปริญญาเอก
โดย
เพิ่นเขียนภาษาอังกฤษอันนี้ผู้ใดแปลได้แปลได้พี่น้องเด้อตัวชิดแปลบ่เป็นแต่สปีกเป็นอยู่เนาะ พี เอช จำเม็ด D แล้วก็ อย่างวะพี่น้อง for forensic ตัวนี้นะพี่น้องเนาะ อ่าขอโทษขออภัยเนาะตุชิตกับบุเก่งภาษาปากีสปานใดพี่น้องนี่
<laughs>
เนาะตัวนี้
แม่น
เนาะ
อืม
อ่านี่ภาษาอังกฤษนี่เนาะนี่ น้องนุ่นเก่าหัวเลย <laughs> กันยอมคือกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าบทนัดเนาะเพิ่นก็เขียนมาแบบนี้
<laughs>
และ ดรแซมนี่แม่นเพิ่นเป็น นักธุรกิจ หลายประเทศ บางส่วนก็จะอยู่ที่ลาวด้วย
อืม
อ่านอกจากนั้น นอกจากนั้นเมื่อท่านสึกออกมาแล้วท่านก็จะ ลงสวนทุเรียน ร้อยกว่าไร่
อืม
ที่นครนายกอย่างเต็มตัว
อืม
เพิ่นเป็นนักธุรกิจพร้อม
โดย
และเพิ่นก็มีอ่าดินมีสวนทุเรียน เนาะเพิ่นก็เคยบอกกับน้องนุ่นเนาะตอนที่ร่วมกันว่าอยากให้น้องนุ่นนี่ไปเฮ็ดสวนทุเรียนทุเรียนไม่ยังพี่น้องเอ้ยเนาะเอาต่ออีกบาดนี้ยังบ่เบิดพี่น้องเนาะ ลงสวนทุเรียนอย่างเต็มตัวเลยกะ ส่วนส่วนพี่นุ่นเป็นอ่าเลขาเพิ่นจะเอิ้น
พี่นุ่น
อ่าพี่นุ่นเนาะเอิ้นเพราะว่าเลขาเพิ่นอายุเท่าใดก็ ซาวหรือว่าซาวประมาณซาวหรือว่าซาวซาวซ้ำกันเนาะแต่เพิ่นเอิ้นพี่
เก้าสาม อืม
เพิ่นให้เกียรติพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ส่วน ส่วนพี่นุ่นเพิ่นว่า ถ้าได้คุย กันแล้ว ถ้าพี่สนใจก็จะได้มาช่วยกัน และได้ใช้ความรู้ที่เรียนมาและ สามารถใช้เวลาว่าง ศึกษาให้จบปริญญาตรีจริงๆซึ่งจะใช้เวลาอีกสองปีเพราะเรียนมาครึ่ง หนึ่งแล้วอ่า เพราะว่าน้องนุ่นนี่เรียนจบแต่ภาษาลาวเขากับท่านสูงเนี่ยเนาะ
อืม
ท่านสูงขั้นอีกสองปีนี่จังได้ใบประกาศปริญญาตรีบาดนี้
โดย
เพิ่นนี่อยากให้น้องนุ่นเรียนต่ออีก
โอ
คัน้มีโอกาสเนาะในกา ไปคุมส่วนทุเรียนมันยังคันว่าอนาคตนะ เพิ่นได้ตกลงปรงใจหรือว่าอ่าเป็น คบหากันนะนะ
เป็นฝั่งเป็นฝา
ของอนาคตอะไรอันนี้ที่เพิ่นชี้แจงให้ฟังนะพี่น้องเอาต่อบาดนี้เนาะ
โดย
อันนึงขอย้ำอีกครั้ง ในการบวช ที่วัดป่า คนไทยคงเข้าใจกันดีว่าวัดป่าเป็นอย่างไร เคร่งครัดขนาดไหนฉันอาหารวันละครั้งไม่มีสัญญาณโทรศัพท์และยังมีอีกหลายอย่างที่น่าศึกษาถ้าผมเรียนจบแล้วผมก็จะไปบวชที่นี่ เช่นกันครับ อันนี้เลขาเพิ่นชี้แจง
โดย
เกี่ยวกับการที่ว่าดรแซมไปบวชคนบ่แม่นเจ้าอาวาสวัดแต่ก็เพิ่นกับบ่แม่นสังกะรี
<laughs> โดย
เนาะสำหรับอ่าเลขาเพิ่นเพราะว่าอยู่วัดป่าอยู่ลาวก็คือกันเด้อพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเฮานะข้อยก็เคยบวชอยู่วัดป่านี่กินข้าวกับมื้อละเทื่ออ่าแต่ว่าบ่อนเข่งลีกาเมนคือเพิ่นว่าบ่ได้โทรศัพท์เลยจะศึกษาพระธรรมอย่างเดียวเนาะจนทำถ้าเอามือเอาซิกพู้นแหละถ้ามือเอาซิกออกมา
ละทางโลกเลยเนาะ
แม่ลาทางโลกเฮาก็ต้องปลงแล้วก็ปล่อยวางแล้วก็มีแต่อ่าปฏิบัติธรรมแล้วก็แผ่เมตตาเนาะอย่างเดียวได้เฮาเป็นพระข้อยเคยบวชสิบมื้อเนาะพี่น้องอยู่วัดป่าเนาะ
ปฏิบัติ แม่น จบแล้วว่าตุ
จบอยู่วัดป่าสิบมื้อเนาะ
บอกอันนี้จบหรือยัง
ยังยังยังอีกยังอีกอยู่พวกข่อยอยู่บ่ได้พีหรอกสิบสิบมื้อ
อ่า อืม
อ่ะต่อบัดนี้พี่น้องบัดนี้และยังมีอีกหลายอย่างเนาะอ่ะที่เป็นว่ามาเนาะแต่ก็เอาต่ออีกครั้งนี้ถือว่าเป็นการบวชครั้งแรกเพื่อศึกษาธรรมอย่างอย่างจริงจังและทดแทนบุญคุณพ่อแม่ตามประเพณีจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบโดยทั่วกันอ่าเนาะให้เข้าใจน้ำกันเนาะอย่างไรก็ตามการชี้แจงของผมออกมาหลายครั้งแล้วหากหลายท่านยังมีอคติหรือมีแบบว่ามีอคติหรือว่ามีแบบขึ้นขึ้นไปไกลอยู่เนาะพี่น้องหรือว่ายังมีอคติอยู่เพื่อเกิดความเสียหายและความเครียดกับพี่นุ่นมากไปกว่านี้หลังจากศึกเจ้านายผมคงอาจจะพิจารณายุติหรือจะไม่ยอมให้พี่นุ่นหรือน้องนุ่นได้ออกสื่อสารกับพวกท่านท่านอีกแล้วส่วน เอฟ ซี ที่จริงใจออกมาเสนอเพื่อปรับปรุงพิจารณางานประเพณีเป็นกรณีไปและหวังดีก็ต้องขอขอบคุณไว้ที่นี่ด้วยคือว่าจบ
จบ
ประมาณนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังบัดเนาะ
โดย
น้องนุ่นคือที่เข้าใจเนาะคือทางเลขาเพื่อนนี่เนาะเพิ่นก็อยากชี้แจงเพราะว่าก็คือคือค่อยไปอ่านนั่นแหละไปอ่านอ่าคอมเมนต์เมื่อวานนี้คือเพิ่นกลับไปบวชเพิ่นนี่บ่ได้สนบ่ได้คุยอยู่แล้วพี่น้องกับน้องนุ่นนี่เนาะน้องนุ่นเนาะเฮาค่อยเองก็ยังติดต่อเพิ่นบ่ได้นะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นต้องอยากสงบอยู่แล้วเด้จนถ้ามือเพิ่นซึกออกมาพี่น้องเอ้ยถ้ามือเพิ่นซึกออกมาแต่ว่า
แม่น
เพิ่นจะพิจารณาเบิ่งอีกเทื่อนึงเอาว่าเพิ่นก็ย่าน อ่าเพิ่น เพิ่นอ่าย่านคอมเมนต์บางคอมเมนต์มันสิส่งผลกระทบให้น้องนุ่นเครียดในหยังแต่ก็เชื่อว่าน้องนุ่นเฮาแห่งผ่านมาเจอหลายกว่านี้เนาะเรื่องคอมเมนต์เนาะ
แม่น
แต่เพิ่นนั่นแหละเพิ่นอยากปกป้อง ว่าง่ายๆเพิ่นนะ จะคำสำหรับคนที่เฮาฮักเฮาบ่อยากให้ใครมาเว้าใส่เนาะ
โดย
อ่าอาจจะได้ยุติเรื่องการ สัมภาษณ์หรือว่าออกสื่อ เนาะ อ่า ประมาณนั้น แต่ว่าเขาเรื่องคอมเมนต์โอ้ยเจอมาหลายเจอแต่เรื่องตอนมอบเงินสี่หมื่นห้าหมื่นเขาจนเอาคลิปเอาออกไปออกว่าหลอกลวงต้มตุนผู้ใดเนาะกับน้องนุ่นนี่เนาะน้องนุ่น ช่วงนั้น ทุกคำยังบริมาแต่ไทยน้องโทบี้ก็ยังบริมานํเจอมาหลายเลยเรื่องคอมเมนต์นี่
เลย
เนาะ แต่ คือชีเพิ่นก็คือชีอ่าน เพิ่นคือชีของใจว่าไปบวชก็ยังว่า
เป็นนั่นนั่นนี่อีก
นั่นนั่นนี่หนนะเนาะ
ยังตามบ้านอยู่ที่โต
ยังตามไปอยู่ แต่ว่าหลายคนให้กำลังใจหลาย
อืม
หลายและให้กำลังใจน้องนุ่นให้เศร้าไว้ๆเลยกะ หรือว่าอยากให้อ่า ที่ชมวังหรือชมวังกับอัน ดรแซมนี่กะครั้งหนึ่งอยากให้มาเจอหน้ากัน
โดย
บางท่านกันเนาะ
โดย
อ่าอยากให้มาเห็นหน้าน้องนุ่นกะรอคอย ทางตุทางตุชิดกะรอคอยคือกันอยากเห็นหน้าเพิ่น ว่าเพิ่นซอยน้องนุ่นมานี่ก็หลายเนาะ
เลย
ซอยตุชิดมากก็หลายคือกันให้
เลย
ค่าน้ำหมอกน้ำมันให้อ่าตลอดเนาะ อ่ากะ ว่าเฮากะหักแพงกันแล้วก็มีบุญคุณแล้วก็จะเห็นหน้าเพิ่นนะ อ่าเนาะประมาณนั้นคือสิเคลียร์เรื่องนี้พี่น้องเนาะเพิ่นว่าเจ้าอาวาสเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปว่ามั่วซั่วได้บาปกินหัว
เลย มวยจักรี
บ่แม่นทางกะลีอีกเนาะ
บ่แม่นทางกะลีอีกเลขาเพิ่นก็เนาะเพิ่นเรียนจบมาสูงพี่น้องเป็นนักธุรกิจมีความรู้ความสามารถเนาะเงินเรื่องเงินเรื่องคำกะ
แม่น
เพิ่นบ่ได้เดือดร้อนเนาะเพิ่นก็ขอบใจหลายๆคนที่เป็นห่วงว่ายังว่าย่านน้องนุ่นหรือว่าทางชุมเฮานี่ตัวเอาเงินเอาคำบ่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นน่ะเนาะ
คือ อืม
อ่าเพิ่นบ่ได้เดือดร้อนอยู่แล้วเพิ่นว่าเนาะ แล้วเพิ่นก็คือสิเพิ่นเรียนสูงเพิ่นเบิ่งเฮาคือสิออกอยู่แล้วว่าเฮาจริงใจเนาะเวลาเฮาเว้าเฮาลมกัน
แม่น เพิ่นเบิ่งออกอยู่แล้วตัวเพิ่นเรียนจบแล้วเนาะ
โดย
น้องนุ่นคือจังไดสำหรับคำที่อันทางเลขามันส่งมาให้อ่านให้ฟัง
ก็ เราก็ปกป้องในทางที่ดี
ดีใจเนาะ
แม่น
ปกป้องเอา เนาะ เพิ่นเพิ่นก็อ่านเด้เพิ่นก็เห็นเนาะอ่ะประมาณนี้ชี้แจงจบเลย
เลย
บัดนี้คือว่า มาคือเกี่ยวกับเรื่องพ่อบ่
โดย
ปวดไหล่
ที่ว่าแล้วปวด
ควร
แม่น
พอดีเพิ่นก็ได้ได้ฝากยามาให้ ฝากยามาแต่ไทยให้
อืม
เพลงเติบได้
ยายังอันไหนตุสิ
ยานวด อ่านวดบ่หรือว่ากินแซ่แซ่น้ำอย่างนี้แหละ
เส้นหาบ่ อื
ราคากับแพงเติบราคากะ เนาะ ราคาแพงเติบเดี๋ยวแชร์น้องนุ่นแกะเบิ่งเบิ่งเองเนาะยานี่ก็ดีเนาะ
ว่ามันเป็นยาหยังเนาะ
พอกระปวดอยู่ปวดหลังปวดเอว
ไม่ค่อยปวด
จักยายังคือหยังเป็นมันเป็นตัวภาษาอังกฤษเนาะ
เนาะขอใส่น้ำในตู้เด้อ อื
ภาษาอังกฤษบ่เลยบ่มีภาษาไทยสิเป็นยาฝรั่ง
ม ยากระดูกเวียงเลย
เด้มันเป็นกากระดูกกาข้อเนาะ
อืมอืมแม่น
กาข้อ ให้พ่อเพิ่นว่าเนาะ
โดย
ให้พ่อแล้วก็ แต่ว่ามันก็สิมีเขาเอิ้นหยังว่าพี่น้อง วิธีใช้ทางในนะเจี้ยเฮาอ่านเบิ่งเนาะแต่ว่าคือสิมีแต่ภาษาอังกฤษแท้เนาะหาภาษาไทยก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ยเด้เนาะ
อืม
อ่ะมอบให้น้องนุ่นเลย
ให้เพิ่นอ่านเบิ่งเนาะแกะเบิ่ง
อ่ะอ่านเบิ่ง
อ่านมึงดูภาษาอังกฤษ
เป็นอยู่บ่ ภาษาอังกฤษ
อืม
แก้เบิ่งดูหาน้องนุ่นเป็นยาแบบใด
มันเป็นยาแบบไหน ดัช
ยา
อ่า
เจอ
หยังอะน่ะ
เออ
โอ้
เอ้า
เออ หยังบาดนี่
มันเป็นยาแท้โอ้นี่
เออ เอ้ามันเป็นยาบ่ซานี่
เนาะแม่นว่าน้องนุ่น
หยังซานี่
เออ
ฮิตฮิตไปจักอันนี้
เอามาคืนมาคืน
เนาะ
เอาคืนเลย
บ่แม่นจะจับผิดบ่ไอ้ตุสิ
จับพิษไปจัก
จับพิษประจักอันนี้
โอ้มกมกเห็นไม่ตัว
เวียนได้เนาะเอามาเอามาคืนเอามาคืนค่อย
แม่นะ อืม
ฮู้จักอยู่บ่ว่าจะเอามาให้ โอ้โห ยิ้มข้างเลยบาทนี่ <laughs> เออน้องข่อยเนาะเสียเซลเลยบาทนี้ถึง
อืม
เซอร์ไพรส์บาทนี้พี่น้องเลย
นับดูฮะ
อ่านับมองดูนับมองดูล่ะ
หนึ่งสอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่
โอ้สิบห้าพันบาท
อ่า
หาใบ
มามาแบ่งกัน
<laughs> เนาะ
ฮู้อยู่บ่ไผใช้ใช้เอาให้ฮู้อยู่บ่
ดีใจ
อัน พี่แซม
อืม
หมวกพี่เชฟ
แต่ต้องเพิ่น คือที่มีแต่ผู้เดียวเพิ่นนี่เด้เพิ่นคุยแต่ผู้เดียวเด้
อื ม จะหูเนาะ
อืมเพิ่นเพิ่นได้คุยกับข่อยแล้วเมื่อคืนนี้เพิ่นได้ลมกันเนาะ
ลงกับลงพี่เชฟบ่ตุ
บ่ลมได้ลมแต่กับเลขาเพิ่น้
นี่ โอ
ว่าติดต่อเพิ่นบ่ได้ดอกเนาะน้องดีแซม
เลย
ทีแรกทีแรกกัน ข่อยลองส่งมาถามน้องนุ่นเมื่อคืนนี่เนาะ
โดย
ครับประมาณค่าใช้จ่ายนี่เท่าไหร่คันว่าไปไปมุกน้อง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 นุ่นว่าเท่าไหร่ก็วัน
หมื่น
หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่ง จะส่งมาข่อย
ค่าใช้จ่ายทั้งหมด
แม่น แม่นเพราะว่ามีพ่อมีแม่ไปนำเด้ข่อยก็เลยส่งบอกทางอ่า เลขาเพิ่น
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณหมื่นหนึ่งเด้อว่ะ
เลย
บอกแต่หมื่นหนึ่งเพิ่นให้ฮอดหมื่นห้าพี่น้องเลย
อืมดีใจนำเนาะน้องนุ่น
ดีใจ
โดย
จับเอาว่ากล่องนี่
เอาเอาบ่กองถิ่นบ่กองยา
กล้องนี่ให้ไอ้จุคำเนาะ
<laughs> อืมไปอ่อยไฟ
<laughs>
เนาะ
อืมดีใจนำน้องนุ่นคือกันเนาะ
ดีใจน้องนุ่นรู้สึกจังไดน้องนุ่น
โดย ดีใจ
ดีใจเนาะ
โดย
รู้สึก ว่าเพิ่นเป็น คนจังได
มันก็ ใจใจดีแบบเพิ่นมักเฮ็ดบุญแหน่
อืม
ใจกว้างเนาะมีเมตตา
อือ โดย
เพิ่นเบิ่ง คนที่ลำบากเจ็บปวดเนาะ
อ่าจักสิเว้าหยังเมื่อกี้นี้ข้อยก็คิดบ่ออก
เบิด อืม ตำข้าวปุ้นไปจัง เจ้าชีว่าตำข้าวปุ้น
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
อ่า แบบว่า เราเป็นคนดีแต่ว่า
อืม
หลักๆกะเราต้องอดทนนะอยากให้เรามาหาเนาะอยากเห็นหน้าเห็นตาแบบว่าที่แท้จริง
แม่น
เพราะว่ามันจังเราจังได้ อ่าฮู้ จักในใจใจคอกันในระดับหนึ่งเนาะ
แม่น
โดย
เราจังกล้าเว้าสู่สังคมแล้วก็หลายๆคนฟังแล้วเราจังกล้าเราก็จังกล้าปกป้องเพิ่นคือกันเนาะว่าเพิ่น
เพิ่นได้
แม่น
เป็นคนดีเด้
อือ
อ่าเนาะ เราก็จังกล้าเพราะว่าหลายคนก็เป็นห่วงน้องนุ่นเช่นกันย่านทางทางนั้นหลอกคือกันบัดนี้ย่านทางนั้นตัวคือกัน
โดย
ว่าต่างคนก็ต่างเป็นห่วงนะแต่ก็
อืม
เป็นห่วงในระดับหนึ่งก็พอนะพี่น้องเขาก็บ่อยากให้คอมเมนต์แบบว่า
แม่น ในทางที่มันมันหลายเนาะ
นั่นหลายแมน ให้กำลังใจกันดีกว่าแต่ก็ภาวนาช่วยกันให้ อัน เพิ่นขามมาอีกนำเนาะ
โดย
เอาน้องนุ่นเนาะ
โดย
ที่เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิซึกอยู่แล้วเห็นบอกที่อ่าน
แม่น
ให้ฟังที่แต่มันยังบ่ถึงเวลาเด้
โดย
มันยังบ่ถึงเวลาเนาะน้องนุ่นเนาะ
โดย
เป้าหมายเพิ่นตั้งไว้เนาะยังบ่ฮอด
แม่นแม่นเอาบ่แบ่งกันบ่
แบ่งแบ่ง
เอ้ยบ่เอาเนาะ
<laughs> หยอก
เฮาได้เลยแหละเนาะให้ได้ส่วนต่างหากเพิ่นให้อยู่แล้วเนาะ
โดย
เพิ่นให้ใส่น้ำมูกน้ำมันต่างหากอยู่แล้ว อันนี้เอามาให้น้องนุ่นเนาะ
ๆโดย
อ่าเฮาก็เฮ็ดเป็น ทางชุมอ้ายมีแต่เป็นนะ
สะพาน
สะพานบุญสะพานหัก
สะพานหัก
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 เออ
สะพานบุญนำเนาะ อ่ะให้น้องนุ่น ฝากอวยพรให้เพิ่นแล้วก็ขอบใจเพิ่นแน่แล้วก็ขอบใจหลายๆคนในเนาะที่เป็นห่วงเฮานั่นแหละ หลายๆคนคอมเมนต์ให้กำลังใจอ่ะ
ก็ขอบใจทางพี่แซมแล้วก็ เอฟ ซี หลายๆที่ เป็นห่วง
โดย <laughs>
ดีใจเนาะ
ใจ
ดีใจจนเว้าบ่ออก
โอ้เป็น
เรา
น้องนุ่น
บ่
ว่าบ่
เจ้าเป็นคนที่ว่า ว่าบ่เก่งโดย
แม่น
ว่าบ่เก่ง เนาะ
โดย
อ่า
กับดีใจแน่เนาะ
แม่นคนเฮามันก็ความดีใจมันต่างกันเนาะ
อืม แม่น
แม่น
คนก็ดีใจก็แสดงออกบางคนดีใจก็ว่าบ่ออกเงียบอ่ะ
เงียบ อืม
อืม
พี่น้องไง
บางคนก็ให้น้ำตาแสดง
บางคนก็ให้ได้ดีใจบางคนนี่ให้
อืมให้
บางคนนี่ก็หัวดีใจนี่กันเนาะ
แม่น
ก็แล้วแต่คนเนาะแต่ละบุคลิก
ประมาณนั้น แม่นแม่น
แล้วแต่นิสัยแต่คน
เออ
เฮาก็ดีใจนำมื้ออื่นก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อน้องหลายเด้อ
แม่น
โดย
ทางกว่า
อ่า
ไปฮอดก็ถึง
มีแต่ฝากน้องนุ่นนะ ถ่ายรูปมาให้เบิ่งกันหลายเนี่ยเด้อ
โดย
ถ่ายรูปมาให้เบิ่งกันหลายเนี่ยเพราะว่าเลขาเราก็ย้ำว่าให้นุ่นถ่ายรูปมาให้นี่เนาะ มาหลายๆรถหลายเท่าไหร่ยิ่งดี
ทุกมุมเลยบ่ตุ
แม่นเพราะเดี๋ยวให้กับสีได้มาอัปเดตกันกะถ่ายคลิปแล้วก็สิให้ เอฟ ซี เขาเบิ่งน้ำนุ่นไปยังไงยังไงถ่ายเป็นคลิปน้ำก็ได้
โดย
แม่น
ถ่ายเป็นเวลาสั้นช่วงประมาณหนึ่งนาทีช่วงขึ้นรถช่วงเฮาอยู่คลินิกช่วงเฮาไปหันหันนี่นี่นะ
ฮอดได้เด้อฮอดได้เด้อมันก็ได้
อ่าฮอดเด้อตอนนี้เจ้าก็เจ้าก็เว้านำ อ่าตอนนี้น้องนุ่นก็มาฮอดอัน อ่า อันสะพานแล้ว
โรงพยาบาลอืม
อยู่ห้องหมออย่างแล้วก็เว้า
โรงหมอแล้วก็ว่าไปเนาะ
แม่นเดี๋ยวให้สิอ่า เอามา ตัดใช้เองดอก ถ่ายเป็นวิดีโอเงียงก็ได้เด้อถ่ายเงียงแบบนี้เด้ออ่าเนาะ
มวยไทยตั้งบ่ตุไทยคือ
แม่นเฮาก็ซ้ำซ้ำเฮาได้ติดตามไปนำผู้ใด
แม่นแม่น
โดย
หลายๆคลิปถ่ายหลายๆเด้อเดี๋ยวสิมาต่อใช้กันเอง
โดย
ถ่ายสียาวๆแน่ประมาณอ่า
หนึ่งนาทีสองนาทีเดี๋ยว
สานโพสนะ
สิบห้านาที
ประมาณอ่า แม่นที่ที่ใช่ถ่ายเทละวักเทละวักก็เป็น
อ่า
แม่น
อืม
ประมาณสามนาทีแต่ถ่ายมันได้หลายๆมุมเดี๋ยวไอ้สิเอามาต่อใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งถ่าย
เออ
โดย
เนาะหน้าน้ำได้มันสิถ่ายแต่ตอนเฮาไปถ่ายแต่รถได้
ถ่ายหน้าน้ำที่ประตูอืม
ถ่ายเออแล้วก็ถ่ายแม่ถ่ายพ่อเฮานั่นแหละ
โดย
ถ่าย
โดย
ว่าว่าบ่เป็นก็บ่ว่าก็ได้ดอกมีแต่ อืมอ้ายสิตัดคลิปให้ ว่าหลายคนเป็นห่วงเด้เพิ่นให้กำลังใจเฮาเนาะ
แม่น
อ่ะพี่น้องเอ้ยสิประมาณนี้
โดยไปกินข้าวปุ้นบ่บัดนี้
เนาะ ไปกินกระพุ้นอยู่ไส
โดย อยู่ไสซะ
อยู่ไสกระพุ้น
เฮือนน้องนุ่น
อ๋อ
โดยเนาะ
อ่ะเดินทางปลอดภัยน้องนุ่นสบายดี
โดย
อ่าสบายด
นะว่าสบาย
ี